สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยาพ่อมาแล้วมือนี้คลิปนี้ พาพี่น้องเข้ามาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกลิ้นแอมแซมแอมแซมยามมื้อเช้านี่ครับตกบัดขึ้นสอดแจงเลยพี่น้องเอ้ยน้ำล้นทิพย์ล้นแดนอยู่อ้อยกาลมฝนตกเทิงลมพร้อมหมู่บ้านยามมื้อแลงนะครับพี่น้องพาพี่น้องเศร้างงมๆเศร้าๆอยู่วังหันไปเอาอ้อยขึ้นแต่พาแม่ลำพ่อมายามรอบนะครับยามรอบยามตรงยามต้อนพี่น้องหลายๆคนอาจจะจักว่าต้อนเป็นแนวใดนี่พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งตอนนี้แม่เราหาตามหาแม่ลำพ่อก่อน มาครับหมาเราเป็นไงแม่ แม่เนี่ย
มันละเนาะ
ฮะ เอาข้าจะไปเบิ่งอ้อยอยู่พี่น้องแม่พ่อได้ปลาหยัง เจ้าได้ปลาหยังแม่
มัน
อุปาตัว
หลอนมาเข้าแบบไหนพี่น้อง
รอบอยู่ทางอันสาปลาโอ้โหน้ำตีนี่แม่ อุปา <laughs> โทษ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  มันตกแห้งค่ะอีหลีเลยพี่น้องมื้อคืนนี่ว่านยามมื้อแลง
น้ำท่วมป่าอ้อย
โอ้ยน้ำอ้อยท่วมน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องสาสามสาเต็มวัด
อันนี้สาสามนี่เต็มน้ำกันนี่นี่นี่สาหนึ่ง
สามสา ก็ในเวิงตะสาไง
เออนี่
แต่ตอนนี้ทางมานั่นน้ำ
สาสองสาสาม
ได้บูน้ำมาเนาะฝนตก ฝนตกตั้งแต่ หกโมงแรงถึงวัน
หาโมงกูกลัว
หาโมงกว่าๆถึงหกโมงแรงจนว่าเศร้าแม่มึงดูล่ะ
อืมเอาใส่ไว้เอาใส่ไว้
ปลากระหลวนมาอยู่อะเนาะ
เว้ยป่าบืนนะข้างนอกฝนตกป่ามันบืนนะพี่น้องป่า
ถ้าวันหนึ่งพ่อใหญ่ ยามอยู่พุ่น พ่อใหญ่ยามอยู่พุ่นได้แต่บักหอย
อืม ได้บ่ไหม <laughs> มันบ่คือกัน
พ่อใหญ่ยามอยู่หมองอัน
มาเอาใส่ไว้เอาใส่ไว้
ทางนั้น
เอาใส่ไว้
เขากำลังว่าสิใส่
หึเอาใส่
มีปลาอย่างแน่นี่ปลา
ปลาเข็งปลาคอปลาดุกเอ้าตัวนี้ปลาดุกเลี้ยงเพิ่นตัวนี้มันมาจั่งใดนี่
เข็งปลาคอ เอ้ามันมาแบบไหนวะ
เพิ่นมาไปตัวที่แล้วน้ำมาเนาะ
โอ้บ่บ่ปลาเข็งก็มี
เออปลาเข็งกันนี่เข็งไง
ปลาคอ
ปลาดุกดุกหน้าเขาตัวนี้พี่น้องปลาตัวเอาเอาใส่ไว้พาพี่น้องครับไปยามต้อน พาพี่น้องครับลงไปยามต้อน โอ้ยปากมันลงก็ได้โอ้ยปากลง
เดี๋ยว
เออโอ้ยปากลง
เอาวังนึงเขาเอาขึ้นท่าใดวะ
เออเอาโอ้ยปากลงเพราะว่าย่ำนี่ปากขึ้น
พี่ เอาวังนึงเขาเอาขึ้นท่าใดเขาลืมเบิ่ง
เออเอาใส่ไว้เอาใส่ไว้เออ เอาใส่ไว้แล้วเอาซักไม้ดันไว้ดีๆโอ้รุ่นน้ำกันพี่น้อง <laughs> บิดน้ำมันยังเผาเหียนเขาจะรอบใส่บ่ดี เออเอาไม้เต็งรอบไปน้ำเออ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 มาบักนั่นโอ้ <laughs> โอ้น้ำมาแห้งขึ้นแห้งขนาดเลย เอามุมน้ำเงินพี่น้อง <laughs> มุมน้ำเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวสักไปอีกก่อน สักสักสัก
เอาซักไม้ดันปากไปก่อนไม่นะไงไม่ไงไม่ไงไม่ไงซัก
เอาเดี๋ยวสักมองนี้ ว่าสักมองนี้
เดี๋ยว
เก็บมองนี้
เออเออเอาไปพาพี่น้องเขาลงไปเบิ่งตรงเบิ่งตอนทั้งลุม
เออตรงกับต้น
ตรงกับตอน
ตรงกับต้นอยู่ตารางแล้วพาไปเบิ่งเขาว่ามันยังบ่เดี๋ยวนี้
พี่น้อง <laughs> ไปพี่น้อง <laughs> เดินทางลงไปน้ำกันนะครับ
มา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 
มาเร็วแม่เอ้ยมาเบิ่งบ้านนี่ <laughs> ทั้งปุ่นกับพ่อทั้งปุ่นพี่น้องอาอามน้ำกันพี่น้องพี่น้องหัวลองอ้อยไม่ใช่พ่อ
น้ำท่วมอ้อยข่อย
<laughs> มาโอ้ย ตกบ่ได้ค่ะ ขยาดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ้านพี่น้องตกบ่นอนะครับเบิ่งคลิปแม่แล้วพ่อเขาจานตายแล้วพี่น้องครับผู้อยู่ทางไกลทางไกลนะครับคิดฮอดบ้านฮอดซองนะครับทำมาหากินหาเงินหาคำกลับบ้านกลับเมืองเขาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งนะครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา หน้าฝนตกลิ้นนะครับ ยามตกอ้า แม่เอ้ย <laughs> เฮงไหนไปได้บัดนี้ <laughs> โอ้ย
โอ้ ป้า ป้า อยากแล้วพอยังออกอีกกันเนาะ
โอ้ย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  ปาโตต้นกระเดาลมขวางทาง
แสดงว่าลมมันไปจังซี่เนาะ
อืมอ้อยลม
นี่นี่เห็นว่าหลูบไปจังซี่
เออลมมันไปทั้งพี่
เอาไปตัว
โอ้ปะโทพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
ไปไหน
เฮ้ยความความความ ต้นกระเดาอยู่แดนหน้าแม่ลำพอง <laughs> หน้าทงไต ขวลมแม่นี่แม่ปาดอ้อยอ้อยบ้านนี้ จักปลาแนวใดไปแนวใดบ้านอ้าย <laughs>
เอาเอาเอาเงานี่ใส่
เหยียบลมเด้อ ป้าตัวพี่น้องเอ้ยโอ้ยลมลมลมข้าวอีหลีคือว่านี่ในใจอยู่ว่าโอ้ยอย่าว่าไม่ลมมันอันใส่หน้าเด้อ แค่ยุ่มลมอยู่ทางยามมันลมใส่ให้หน้าเขา เนี่ยครับ เอาพาไปน้องลงไปเด้อมาจัดการเราออกจากทาง ฝนก็ตกลิ้นเนี่ยอุปา
ป้า เขาพญมน
มีแต่ มีแต่ปากกับปาก
กับเขาพญตาย เป็นทะเล เขาพญมนกับเขาพญตายเป็นทะเล พูดไปบ้าง <laughs> ให้ไปแม่คุณนะ
เฮ้ย อุปาดน้ำล้นทิพย์ล้นแต่คุณแม่ก็หู้พุ่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปท้ายขี้เหงื่อออกเลยพาพี่น้องเขาลงไปลงน้ำฝุ่นก่อนแม่ตามมาเด้อ อุปา ตัวตัวตัว
อะปื้
ไม่ใช่พ่อมีแต่เปิดก็เปิดพี่น้องปากบ่ออกเลย อุปือ
ป้า ดเขาค่อยว่าเห็น
มีเต็ดเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ โอ้กระตกโพตกโพนั่นละก็ได้ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแม่มามา พาพี่น้องเบิ่ง มีตัดเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไป
จักไผเป็นไผคือกันระบาดนี่น้ำปาดโถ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  บ่มันเป็นแนวใหม่หรอหรือ หล่นแฟะ
เขาไป เฮ็ดตายกับเขาพญมน เขาพญมนยังเห็นไป
อุ้ย มีตัดโอ้โถหล่นนี่เลยบาดนี่พี่น้องเอ้ยเอ้าอันนี้ ตรงหลุด เอามันยั่งบ่ละป่าบาดนี้
ใช่ละ
พุ่นแนวมัดหลุด เอาถือไว้ถือไว้อย่าลงไปเบิ่ง
แม่นบ่ไปเบิ่งดู
ถือไว้ถือไว้
ปื้อ เข่าเด้นี่พี่น้องนี่ เข่างามๆแม่นี่แม่ เอาบวกกันเด้อเด้อ
บ่แม่นออกที่บ่โดน มันถึงก็ออกกัน
เอา เอาไปทางใดเนาะ
มาได้มาได้บาทนี่
แนวมัดเพิ่นกันตอกน้อยเนาะ แนวมัดเพิ่นกับตอกน้อยไหม <laughs> บอกว่าเอายาง นี่บ่พอ
ก็จะออกกันแล้วของอันตรงเครื่องมัน มันได้ยิบไว้เนาะ
แต่ว่าเอายาง
ว่าเอาอันนั้นมาให้พ่อ
เถอะเด้อพี่น้องเถอะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอานี่ไปยังตายกัน อือ เทียน นี่แล้วนั่นเอาไปห้อยนี่ห้อยลัก
ยามหน้าข้ามยามตรงเนี่ยมันสั่นดึงบุกขึ้นมันเก่ง
โอ้ตาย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 นี่ห้อยลักจังซี่แหมเออเอาอันเออพวกมันห้อยนั่นละ มันจะบ่ได้หนี <laughs> เอา
น้ำมาแห้งหลายเขาเขามีตัดเขา
เอ้ยคักเนี่ย
พักเงี้ยแก่อย่าง
คักเนี่ยคักเนี่ย เอาลองเบิ่งดู แต่ว่าโยนหนทางก็มาอย่าบ่ได้พี่น้องน้ำลวด เพียงขาเขาเนี่ย เป็นจังไดพอ ให้บักเหนียวได้จับให้ <laughs> เหนียว ลงไป อื้อก็ให้ฝ่ายคักๆนี่นี่พี่น้อง แต่ว่าเขาให้ไต่ซุ้มตั้งไต่มันบ่ท่วมแล้วพุ่นงามบักคักเลยเขา เป็นไดพอ ซอยเหลือบ่
ดึงบ่ขึ้นลงมาดึงจับดึงซอยกัน
เอาเด้อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่น้องเรา
ลงไปซอยพญาตายข้าวกัน
ดึงบ่ขึ้น
เอาเอาขึ้นมาแล้วพี่น้องบัดนี้ พุ่นถิ่มไปทั้งขุนทั้งน้ำแต่ไหลลงคือเก่าบ่ เบิ่งผลงานดูนี่พี่น้อง
ตรงหลุดโอ้
ตรงมันหลุดบ่ได้พี่น้องนั่น
เออมันออก
เอาบ่ได้
อืมไปไปเบื้องต้น
ออกไปเบิ่งต้นบัดนี้อันนี้ตรงอันพุ่นต้นว่าซั่น
เอาเอาน้ำออกจากขา
ไปพี่น้อง
เกือบบูดก่อน
บ่อนซ้อนหยังดอกเด้อบ่อนซ้อนตั้งแต่น้ำนี่ล่ะ เขาก็งามงามพุ่นน่ะเสียงป่าตบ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 อยู่
เพลงไหนดิ
โอ้ไปทางเด้อ อย่าเอาลงมาคักหลายพอแล้วตั้งเปีย
โอ้ย
อย่าให้อย่าให้มันมาคักหลายน้ำนะ <laughs> เออ
หักเงี้ยแกหยัน
ทั้งพี่พอแล้ว เอ้ยเอามวนกุ๊บอะพี่น้องกันน้ำมามันสิท่วมเตียงค่ะมวนคือเก่า
ยังอีก ยัง ยังอีกหลายมือได้กว่าสิทอดลงมาเพราะว่าพื้นที่หน้าแม่ลำพองหมองนี้มันมัน
นั่น มันเป็นมันเป็นอ่าวเนาะ
เป็นหมองรับน้ำพอดีเลย
เป็นอ่าวรับน้ำแต่ว่าก็อ่ะบ่เป็นหยังดอกเขามันเริ่มแก่แล้วพี่น้องเขาเริ่มแก่แล้วไป ไปเบื้องต้นว่าซั่นบัดนี้ ไปไปน้ำกันพี่น้องโอ้ยบรรยากาศมันแต่อ่อนซ้อนเมืองน้ำลวดกันแท้นะ ค่ะมันสมัยเก่าเนาะตั้งแต่มวนกุ๊บปุ่นอะ
ปกติแล้วสิย่างขั้นนั้นเด้
นางปกติสิย่างขั้นนั้นพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ขั้นนั้นมัน ใบบ่ได้แล้วน้ำท่วมกันแท้นะไปขั้นพี่พี่น้อง เอออ่อนซ้อนแท้เนาะ ไปไปไปน้ำกัน เขาให้นี่คือเป็นยอๆเป็นกูดๆเนาะเป็นตายใส่ปุ๋ยหลายๆเขาหยอ มันงามหลายมันหยอ <laughs> มีให้ตะกร้าเนี่ยละวะเป็นคือจังมันสิหยอพี่น้อง เอาหยังใส่พี่น้องเอาหยังใส่เขามันจะเป็นแหมๆจักหน่อย มีให้เดียวแหละให้อื่นก็ดีอยู่ ป๊าดโธ่ นี่หยังพ่อ
เฮ้ยไอ้สิมาได้นี่
ยืนคืดนี่หยัง อะป้า
ค่อยๆย่างเด้อมีมือล่ม
เอ้าอย่าพาพี่น้องเขาตกน้ำเด้อจังใดก็ได้ไปนะ
อันถุงใส่ปลาต้อนก็ได้
จากมันเป็นเตือมันบ่มันบ่ได้ลงเด้พ่อข่อยคิดว่าสิไปน้ำน้ำแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
ว่ายังอยู่แต่ว่าถุงทุบนั่นแหม
โอ้ยตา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 ย
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้น้ำ
โอ้ โอ้ยตายตายตายอย่าพาพี่น้องเขาตกน้ำเด้อ
เอาหลูที่ปัดมาหล่น
ปื๊ดเขา
หล่นได้บ่ได้น้ำแม่หล่นได้บ่มามามา มา โอ้ย
แล้วท่วมแล้วท่วมอีก โทษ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 ไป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  น้ำแม่ แม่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 ค่ะ
ยังเที่ยง
โอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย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 ค่อยๆพี่น้อง ยืนขึ้นอีหยังอีกมาหอดตอนไปแล้วพี่น้อง
นี่ตอนนั้นตอน
ตอน ตอนยังมาหน่อยแต่ปกติมันก็บ่นี่ดอกพี่น้องแต่ว่าน้ำท่วมแล้วมันเลยเป็นตองยองอยู่
น้ำท่วม มันตอนน้อยเด้น้ำมันไหลโอ้
เป็นตองยองอยู่ผู้เดียวสิ น้ำลวดกันเด้นะพี่น้อง
แก่ก่อนแก่ก่อน
น้ำลวด ปื๊ดก่อเขา
นี่ยังทำวะ มันก็บ่มาแล้ว
เห็นแต่ปลายปุลุ
มันก็บ่มาแล้วซื้อนี่ปลากระไดเนาะมันก็จักความอยู่
เนาะ มันก็ไปหมองไม่
นี่ยังทำบ่ โอ้ น้ำเพียงคอนี่เนาะ
มันสิไปมุดลงหาตอนเจ้าเฮ็ดหยังก็บ่มองไปบ่อึดบ่อยากเนาะ
อือ นี่ยัง นี่ยังนี่ก็บอกหอยหน่อย
เอ้ยโอ้มีทางโอ้มีกระเทกออก
เออมีหยังเลย
เอาบ่มีหยังพะนะพี่น้องมีแต่กระเตอ
หูมันอยู่หันหูหน่อย
มีแต่กระเตอ หูอยู่หันแม่ป่ามันสิไปแล่นเขายังก็หันเพี้ยมองมันไปอะเพี้ย พุ่นน่ะมองมันไปอะนะป่า
ไปรถ
เอา ไปคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง พอได้มาทงไห้ทงหน้า พอได้มาเล่น
ให้ตัวอันถุงใส่ยังอยู่นี่
ก็คิดว่าเดือเจ้านี้มันจะออกนี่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 กระเตือน คอยว่าเจ้ามากวดออกให้มันน้ำลงก็
เออเยอะน้อยมันก็ไหลดอก ยกมือปากยกมือปากเราก็เออโอ้ยน้ำเลิกไหลพี่น้องเลย
จกบังปาก <laughs> เอาน้ำโอ้เอาขี้กระเตืออยู่หันออก <laughs> ขี้กระเตือที่มันด่ามันจะพาตอนเจ้านี้ <laughs> เออนั่นล่ะ <laughs> กวดมันหนีไป
นี่โกนนะนี่นะ
<laughs>
เออ ปลาบ่มานี่ ปลาไปที่ทั่วเนาะ โอ้ยก็มัน ถ้ามันข่อยเป็นปลาข่อยก็บ่มานี่เด้อข่อยก็ไปทางใหม่นั่นแหล้ว ใครอยู่อันแล้วง่ายย้อนรอบอยู่พี่น้อง
แม่นได้
ปลาดุก
ได้ปลารอบอยู่ดอกเดี๋ยวจะพากันไปป่นปลา
ได้ปลารอบอยู่
กินนำกันพี่น้อง
ว้ายกันน้ำโพดน้ำโพดผู้ทั้งผู้ยังหล่นอังอือลืออยู่
แม่นเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เข้างามๆแม่นเห็นแต่ยอดปุลุปิลิ <laughs> อ่ะ พาพี่น้องเฮามา ยามรอบในมื้อที่ ฝนตกเบิดคืนเอาโลดเมื่อคืนตกตั้งแต่ ห้าโมงแลงกว่าๆนี่ล่ะ
อ่ะ
<laughs>
คลิปนี้พาพี่น้องเฮายามตอนยามดีฝนฟ้าตกฝนลง
ค่ะ
ม่วนซื่นโฮแซวกับแม่พ่อก็จามตายคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ